หมายนี้เขี้ยว หมายนี้ปลาไม่กัด กัดแบบระแวง กัดแบบระวัง กัดไม่เต็มคำ กบยางตัวไหนก็ใช้ไม่ได้ผล มาลองทำกบยางใต้น้ำตามคลิปนี้ดูครับผม ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ เพียงเราเอาสายช็อกโกแลตผูกที่กิ๊บก่อนอันดับแรกนะฮะตัดสายช็อกโกแลตประมาณหนึ่งคืบกว่าๆแล้วก็ร้อยตะกั่วเข้าไป ตะกั่วในคลิปนี้ผมจะใช้สามกรัมเป็นตะกั่วเท็กซัสนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตะกั่วตกปลาหน้าดินขนาดเล็กก็ได้ครับผม ใส่ตะกั่วแล้วเราก็เอาปลายสายช็อกโกแลตมาผูกเข้ากับลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนก็ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กเกินไป เอาขนาดเดียวกับลูกหมุนที่อยู่ในกบยางของเรานั่นเองครับผม ส่วนวิธีการผูกลูกหมุนก็เหมือนกับวิธีการผูกกิ๊บตกปลาของเราได้แหละครับ ก็เพียงสอดปลายสายเข้าในรูลูกหมุน หรือว่าลูกกิ๊บประมาณสองรอบนะ แล้วก็เอาปลายสายพันรอบสายเมนประมาณ สามถึงสี่ รอบ เสร็จแล้วเอาปลายสายสอดเข้าในรูสองรูนี้ครับ เสร็จแล้วก็ดึงปลายสายหรือว่าดึงสายเมนเพื่อให้ปมที่เราพันกันเนี่ยมันรัดตัวเข้าหากันนั่นเองครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการประกอบยากบยางใต้น้ำหลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมไม่ใส่ลูกปัดอ่าวิธีนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วนะครับ แล้วแต่บุคคลครับผม และส่วนวิธีนี้ผมจะเอาสายช็อกโกแลตมัดที่ลูกหมุนตกปลาโดยตรงครับผม แต่จะใส่ลูกปัดและก็ใส่ตะกั่วประมาณว่าจะใช้เหยื่อตัวนี้ตกทั้งวันนั่นเองครับผม ส่วนวิธีที่สามผมจะผูกเป็นห่วงนะผูกสายช็อกโกแลตเข้ากับลูกหมุนเป็นห่วงแบบนี้ ใช้แทนกิ๊บแล้วก็ใส่ลูกปัดแล้วก็ตะกั่วนะครับผมสามวิธีนี้นานาชอบวิธีไหนก็ลองเอาไปทำกันดูครับผม รับรองและมีตัวมีแต้มแน่นอนครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวครับผม ถ้าเราอยากให้เหยื่อลงถึงพื้นเราก็ลดปลายคันแล้วก็ค่อยกอช้าๆเนียนๆมาเรื่อยๆนะผม ถ้าปลามันกินเบ็ดมันจะดังปึ๊กนะแล้วก็ส่งสายพัดสวนทันทีครับผม แต่ถ้าอยากให้เหยื่อมันขึ้นระดับกลางผิวน้ำหรือว่าผิวน้ำก็ยกปลายคันขึ้นแล้วก็หมุนให้เร็วนิดนึงเหยื่อก็จะขึ้นกลางน้ำแล้วก็ผิวน้ำแล้วครับผม นานาท่านใดเคยทำแบบนี้ หรือว่าทำตามคลิปนี้แล้วได้ผลยังไง กลับมาบอกกันด้วยนะครับ หรือว่านานานักตกปลาท่านใดมีความคิดเห็นต่าง ก็มาคอมเมนต์แบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับผม และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการผูกตัวเบ็ดตกปลา หรือว่าผูกลูกหมุนตกปลา วิธีนี้เหยื่อจะออก action ดีมาก วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่เราทบสายช็อกโกแลตหรือว่าสายเอ็นของเรา มัดเข้าหากันให้เป็นห่วงลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาปลายสายสอดเข้าในรูของตัวเบ็ดตกปลา หรือว่าลูกหมุนตกปลาที่เราต้องการจะผูก จากนั้นก็ใช้มืออีกฝั่งจับห่วงแนบเข้าลูกหมุนหรือว่าตัวเบ็ด เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลายสายโค้งขึ้นมาพันกับสายเมนประมาณ สามถึงสี่ รอบ ในจุดที่เราเอาปลายสายช็อกโกแลตมาพันกับสายเมนก็จะเกิดห่วงขึ้นมาอีกหนึ่งห่วง พอเราพันได้ครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว เราก็จะเอาปลายสายสอดเข้าในห่วงทั้งสองห่วงนี้ ห่วงแรกก็คือปมที่เรามัดไว้ตั้งแต่ที่แรก ห่วงที่สองก็คือห่วงที่เกิดจากการเอาปลายสายช็อกโกแลตมาพันกันนั่นเอง ทีนี้ก็ค่อยออกแรงดึง สายช็อกโกแลตที่เรามัดเป็นวงกลมตั้งแต่ที่แรก มันก็จะรัดตัวเข้าหากัน มันก็จะเกิดเป็นห่วงที่เราจะใช้แทนกิ๊บตกปลานั่นเอง เมื่อเราจัดแต่งจนได้ห่วงตามขนาดที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็จะออกแรงดึง ใช้ปากหรือใช้คีมจับที่ปลายสายช็อกโกแลตแล้วออกแรงดึง เพื่อให้ปมที่เราพันกันไว้เนี่ยมันรัดตัวเข้าหากัน ให้เกิดความแน่นหนา จากนั้นก็ตัดปลายสายในส่วนที่เราไม่ใช้งานทิ้งไป เราก็จะได้ห่วงแบบนี้แทนการใช้กิ๊บตีเหยื่อปลอม วิธีนี้เหยื่อจะออก action ได้ดีมาก โดยเฉพาะเหยื่อประเภทปลายางหนอนยาง ในวงการตกปลาเขาเรียกเงื่อนนี้ว่าเงื่อน Rapala นักตกปลามือใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็น หรือว่ายังไม่เคยทำวิธีนี้ ก็ลองเอาไปฝึกไปทำกันดูนะครับ เผื่อวันไหนเราไม่มีกิ๊บตกปลา เราก็สามารถใช้เงื่อนนี้แทนกิ๊บตกปลาได้นั่นเองสำหรับน้าที่ตกปลาด้วยหนอนยาง ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ รับรองว่าเหยื่อออก action ได้เต็มที่มีโอกาสได้ตัวปลาแน่นอนครับผม